มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคนมองค้นหา มองเห็นความเสมอกันมีปัญญา มองเห็นว่าล้วนมีพิษอนิจจัง มองทุกข์สุขก็จงจ้องมองให้ดี มองว่าเป็นอย่างที่คนเราหวัง มองว่าเป็นตามปัจจัยให้ระวัง มองจริงจังก็จักเห็นเป็นธรรมดา มองโดยในที่มันสอนจะถอนโศก มองแยกโยกมันไม่สอนร้อนเป็นบ้า มองไม่เป็นโทษผีสางนางไม้มา มองถูกท่าไม่ขวาทุกข์มองถูกจริงกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยอานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทานตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิดคติธรรมสอนใจตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ในบางครั้งการที่เราดูคนผิด อาจจะเป็นเพราะเราใจดีมากเกินไปท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตของคนเรานั้น ในบางครั้งการที่เราจำยอมมันก็ไม่ใช่เพราะไร้เหตุผลเสมอไปครับ แต่ก็อาจจะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากที่จะไปโต้แย้งเอาชนะ และชื่อว่าใจของคนนั้นมันก็ยากที่จะยังได้โดยแท้ครับแต่ไม่ว่าอย่างไรเราก็ยังจะคงความดีงามเอาไว้จะต้องไม่เสียใจ เพราะก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่เสมอครับว่าถ้าใจคนงามแล้วโลกก็งามไปด้วย ปล่อยให้กาลเวลานั้นได้พิสูจน์ทุกอย่าง และทุกอย่างก็จะอธิบายน้ำใจของคน น้ำไม่ยังเราก็ไม่อาจจะรู้ได้ครับว่าตื้นลึกมากน้อยเพียงใด และชื่อว่าคนเรานี้ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราไม่คบก็ไม่อาจจะรู้ดีชั่วได้ ในโลกใบนี้นั้นก็มีเพียงแต่กาลเวลาเท่านั้นล่ะครับที่ไม่หลอกลวง กาลเวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ทุกอย่างว่าอะไรจริงอะไรที่มันลวง และกับการที่จะดูคนนั้น ก็ไม่อยากจะให้ดูเพียงแค่ดูด้วยตาครับ ก็เพราะมันอาจจะดูผิดได้ง่าย และการฟังเพียงแค่หูนั้นก็ไม่ควรอย่างยิ่งครับ ก็เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่คำเท็จ ก็มีเพียงแต่การอาศัยเวลาเท่านั้นล่ะครับ ที่จะสามารถสัมผัสได้ด้วยใจ สิ่งที่จริงมันจะลวงไม่ได้ สิ่งที่ลวงมันก็ไม่อาจจะเป็นจริงได้เช่นกันครับ กาลเวลานั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะสามารถจะพิสูจน์ใจคน และยังเป็นประจักษ์พยานในนิสัยของคน ได้เห็นถึงความจริง ได้เปิดโปงความลวง ว่าใครที่เป็นคนจริง ใครที่เป็นคนหลอกลวง ในบางครั้งเราก็อาจจะเริ่มต้นที่การอยากช่วย แต่สุดท้ายความซวยมันก็อาจจะมาเยือนก็ได้ครับ ก็เพราะว่าบางคนในเวลาที่เขาเดือดร้อนมากๆ เราก็ให้ความช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่ แต่พอเมื่อถึงเวลาของเรา ที่ได้ไปขอความช่วยเหลือจากเขาบ้าง เขาก็กลับทำอย่างครึ่งๆกลางๆ ทางทั้งที่สามารถจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ก็นั่นล่ะครับ มันก็เป็นสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่ง เพราะคนเราหลายๆคนนั้น เขาก็ล้วนแล้วแต่คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองก่อนเสมอ และการที่เราจะเป็นคนดีนั้น ก็ต้องเป็นคนดีให้พอเหมาะ พอควร ดีแบบให้ทันโลก และทันคนด้วยครับ ในบางครั้ง การที่เราเป็นคนดีมากจนเกินไป ใครๆ เขาก็จะไม่เกรงใจเอาครับ มีหนำซ้ำ เขาก็ยังจะเอาเปรียบเราอยู่เสมออีกด้วย การที่เราทำดีเกินไป มันก็อาจจะทำให้ใครต่อใคร เขาก็จะไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเลยครับ และก็ยังไม่เห็นถึงความสำคัญในสิ่งที่เราได้พยายามที่จะทำให้กับเขา แต่ในทางกลับกันนั้น ก็กลับเห็นว่าเราเป็นคนโง่ที่ยอมที่จะเสียเปรียบคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าจะถามว่าจะต้องเป็นคนดีในระดับไหน ถึงจะได้ชื่อว่าดีเกินไป ก็มีให้ได้พิจารณากันดังนี้ครับ หนึ่ง ก็คือเจ็บแล้วไม่จำ ให้อภัยทุกคนได้เสมอ และการที่เราให้อภัยทุกคนตลอดเวลา ไม่เคยที่จะจดจำความผิดที่เขาได้เคยกระทำกับเราเลย ถูกเขาทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งกับบางคนนั้น เขาก็มองเหมือนกับว่าเราไม่เข็ดหลาบ ก็จึงถูกเขาหลอกแล้วหลอกอีก เที่ยวเอาเปรียบแล้วเอาเปรียบอีก ก็เหมือนกับคนโง่ที่ไม่เรียนรู้ชีวิต ก็เพราะว่าดีมากจนเกินไป และอะไรที่มันมากเกินพอดี ก็คือมันไม่ดีนั่นแหละครับ สอง เสียสละมากเกินไป การที่เราเห็นแก่คนอื่นมากเกินไป ช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป จนได้ลืมที่จะรักตัวเอง ลืมที่จะดูแลตัวเอง หรือแม้แต่จะยอมติดคุกแทนคนอื่น ที่เขาได้กระทำผิด หรือยอมที่จะรับโทษเสียเอง เพื่อที่จะให้คนอื่นรอด หรือให้เขามากเกินไป จนตัวเองไม่เหลืออะไรเลย ดีแบบนี้ก็ดีเหมือนกับพระโพธิสัตว์ครับ แต่ที่ไม่เหมือนกันนั้น ก็คือเราดีโดยการไปให้ท้ายคนผิด และก็ไม่ก่อประโยชน์ที่เกื้อกูลแก่ใคร ก็มีแต่จะต้องพบเจอกับความทุกข์และความลำบากเพียงเท่านั้นครับ และสุดท้าย ข้อที่สาม แม้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ก็ยังเอาแต่ขอโทษ การที่เราเป็นฝ่ายยอมรับผิดเสียเอง ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิด มันก็มีแต่จะเป็นการทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง เกิดความเลิง ลืมตัว ไม่สำนึกในความผิดของตนเองครับ และก็จะทำให้เขาเอาแต่โทษคนอื่นอยู่เสมอ และการที่เราเป็นคนดีมากจนเกินไป โดยที่ขาดปัญญาด้วยแล้ว การทำดีมากเกินไปนั้น มันก็ย่อมจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนที่นำมาสู่ตัวของเราเองครับ มิหนำซ้ำก็ยังเป็นการส่งเสริมให้คนอื่นได้ใจ และก็ชอบเอารัดเอาเปรียบต่อไปเรื่อยๆอีกด้วยครับ ก็อยากที่จะขอให้เราเป็นคนดีในแบบที่จะต้องรักตัวเองก่อน จะทำดีอย่างไร ก็อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน และก็ควรจะทำดีให้ถูกคนด้วยครับ ก็อยากที่จะให้เราได้ทำดีจริงๆ กับคนที่เขารู้สำนึกในความดีของคนอื่น ก็หากว่าคนไหนที่เขาไม่สำนึก ไม่เคยที่จะจดจำความดีของคนอื่น เราก็จงเลิกทำดีกับเขาเสียเถิดครับ ก็ไม่ใช่ว่าการทำดีกับคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่หากว่าทำผิดคนแล้ว มันก็อาจจะเป็นการไปส่งเสริม หรือเป็นการให้ท้ายเขาได้ทำแต่ในสิ่งที่ผิดๆก็ได้ครับ การที่เราไปทำดีกับคนที่เรารู้ว่าเขาดีอยู่แล้ว มันก็ดีกว่าไปเสียเวลากับคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบ จริงไหมล่ะครับ ก็ขอให้ได้มั่นคงในคุณงามความดี ได้เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง แก้ให้ถูกวิธี ตรงทาง อุปสรรคกรรมทั้งหลายก็จะหายไป ท่านผู้ฟังครับ และก็อย่างที่ได้เรียนให้ได้ทราบในหลายๆครั้ง ว่ากรรมก็คือการกระทำ และการที่จะแก้กรรมได้อย่างแท้จริง ก็คือการแก้ไขพฤติกรรมของเราครับ ก็หากว่าเคยได้ทำชั่ว ก็จงได้หยุดเสีย หากว่าทำดีอยู่แล้ว ก็ทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ และถ้าหากว่าเราสามารถที่จะแก้ตรงนี้ได้ ชีวิตของเราก็จะกลับมาดีกว่าเดิมร้อยเท่าพันเท่าเลยล่ะครับ และก็เชื่อว่าตัวของเราเองนี้ก็เป็นผู้รู้จักกรรมของตนเองดีที่สุดครับ ที่แน่ๆเราก็รู้ว่าเราไปทำอะไรมาในชาตินี้ ทั้งที่ดีและไม่ดี ก็อย่าไปเสียเงินกับคนที่ไม่รู้จักเราเลยครับ ไม่ดีก็คือทำแล้วตนเองเดือดร้อน ไม่เกื้อกูลกับเราและผู้อื่น ก็จึงควรที่จะหยุดทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นทั้งการละเมิด การเบียดเบียนด้วยคำพูด การกระทำ ทรัพย์สิน หรือการพรากสิ่งที่เขารักและหวง ก็ถ้าเราเลือกได้นั้น ก็จะได้ไปทำมันเลยครับ ในทางที่ดีนั้น ก็คือการมีชีวิตที่เข้าใจโลก สมดุลของโลก สมดุลของธรรม มีศีลมีธรรมกำกับทุกนาทีของชีวิต พิจารณาจากศีลจากธรรมเป็นหลัก ค่อยๆแก้ ค่อยๆปรับปรุงกันไป มันก็จะดีขึ้นจนเราแปลกใจเลยล่ะครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะทำให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง สิบสอง ข้อคิดให้กำลังใจ ยามแก่ไปก็มีความสุข หนึ่ง อย่าลืมเอาจิตไปพักผ่อนบ้าง หลายคนเมื่อเกษียณไปแล้ว ก็มักที่จะใช้เวลาหาแต่ความสุขทางกาย พากายไปเที่ยว ไปพักผ่อน ไปสูดอากาศ ไปกินอาหารที่ดีๆ แต่ก็กลับได้ละเลย ไม่คิดที่จะเอาจิตไปพักผ่อน ทั้งที่กายกับจิตนั้น มันก็สัมพันธ์และมีอิทธิพลต่อกันครับ สอง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และไม่ว่าจะเป็นการมีสติในการกิน แทนที่จะกินตามใจปาก สนองความอยากของตัวเอง แล้วก็ต้องมาให้หมอจ่ายยาลดไขมัน ลดน้ำตาล ทำไมเราไม่ลองหันมาลดที่ปากของตัวเองดูล่ะครับ โดยการใช้สติในการพิจารณาอย่างมีเหตุมีผลทุกครั้งในการที่เราได้กินครับ สาม น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต โดยมีเหตุผลเป็นเครื่องนำทาง เหตุผลนั้นมันก็เป็นผลผลิตของปัญญาครับ ฉะนั้นแล้วเราก็จึงต้องรักษาศีลเสียก่อน และก็ให้มีสติ มีสมาธิ ผลสุดท้ายก็จะทำให้เกิดการพิจารณาโดยใช้ปัญญาเป็นที่ตั้งครับ และเมื่อเราได้ดำเนินการทุกอย่างโดยเหตุและผลก็จะเกิดความพอเพียงได้ในที่สุดครับ สี่ ฝึกการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ด้วยหลักของทานของทศพิธราชธรรม ก็เมื่อเกษียณแล้วก็อย่าเอาแต่อยู่บ้านเฉยๆครับ แต่ก็ให้พยายามหาเรื่องช่วยคนนู้นคนนี้ ก็เท่าที่ร่างกายของเรามันจะสามารถทำได้ และรักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นด้วยครับ ห้า ฝึกมรณานุสติ และการที่เราหมั่นระลึกไว้อยู่เสมอ ว่าใครๆก็สามารถที่จะตายได้ ไม่ว่าใครก็จะต้องเจอกับความตายเท่าเทียมกันหมดทุกคน เมื่อเราได้มองเห็นความตายว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ก็จะทำให้เรานิ่งกับความตายที่กำลังจะมาถึงได้อย่างเข้าใจครับ หก อยู่อย่างสง่า ตายอย่างสงบ ในตอนที่เรามีชีวิตอยู่ ก็จะต้องมีความสง่างามในตัวเอง ทุกอย่างมันก็จะต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ครับ ใครเห็นเขาก็จะให้ความเคารพนับถือเรา และเมื่อถึงเวลาตาย เราก็จะตายอย่างสงบ ก็เมื่อเราเข้าใจได้ว่าจะต้องตายแล้ว ก็อย่าไปกลัวตายเลยครับ ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน เมื่อตายไปแล้ว เกียรติยศเงินทองที่สะสมไว้ ไม่ว่าจะมีมากแค่ไหน มันก็จะต้องส่งคืนจนหมดครับ สิ่งเดียวที่จะสามารถเหลือไว้ได้นั้น ก็คือความเป็นตัวของเรา ก็ถ้าประกอบคุณงามความดีไว้ คนเขาก็ยังคงจะนึกถึง แต่ถ้าประกอบแต่ความชั่วไว้มาก คนก็ยังคงด่าทอไปจนถึงลูกหลานครับ เจ็ด ร่าเริง รื่นเริง คึกคัก และคลึกครื้น และเพราะว่าจิตนั้นมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญ จะต้องมีอารมณ์ขันอยู่ตลอดเวลาครับ มองเห็นทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องสนุก ก็จึงจะสามารถทำงานได้สำเร็จและรวดเร็ว ทั้งยังมีประสิทธิภาพ เมื่อตัวของเราร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใส บรรยากาศรอบตัวของเราและคนรอบข้าง เขาก็จะรื่นเริงไปด้วยครับ แปด อักโกธะ หรือความไม่โกรธ ก็เพราะเมื่อเราโกรธแล้ว มันก็มักจะเกิดความเสียหายครับ ก็หากว่าควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ในเรื่องไร้สาระ เมื่อไรก็ตามที่มีเรื่องมากระทบต่อจิตใจ ก็อยากที่จะขอให้เราได้ลองพลิกอารมณ์ ได้มองให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องสนุกสนุก เท่านี้ทุกอย่างมันก็จบแล้วครับ เก้า อวิโรธนะ ก็คือความดำรงอยู่ในความถูกต้องเสมอ โดยการที่เรานั้นยึดหลักธรรมะ ที่จะต้องมีสองอย่าง ก็คือทั้งความดีและความถูกต้อง ก็เพราะว่าบางอย่างนั้นมันก็ดี แต่มันก็อาจจะไม่ถูกต้องครับ หรือบางอย่างที่เราอาจจะมองว่ามันถูกต้อง แต่มันก็อาจจะไม่ดีก็ได้ครับ การกระทำของเราจะต้องตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา ว่าสิ่งนั้นมันเป็นธรรมหรือเปล่า นั่นก็คือดีและถูกต้องหรือเปล่าครับ สิบ รักษากายและจิต ผู้สูงอายุนั้นก็จะต้องรักษากายให้ดีอยู่แล้ว ก็เพราะว่าเงินทองมันก็คงจะไม่มีประโยชน์ ในสุดท้ายบั้นปลายที่สุด เอาแค่พอเพียงต่อชีวิตความเป็นอยู่ ที่เหลืออยู่นั้นมันก็เป็นส่วนเกินที่เราไม่ได้ใช้ ในเรื่องของจิตสำนึกนั้นก็เช่นกันครับ ก็จะต้องโปร่งใส อย่าไปขุ่นมัวโดยไร้ประโยชน์ โดยให้คำนึงเอาไว้เสมอครับว่า เวลาของเราที่อยู่บนโลกใบนี้ มันก็ใกล้จะสิ้นไปแล้ว สิบ อย่าหยุดที่จะทำงาน ก็หากว่าเราเกษียณแล้ว ก็อย่าเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนครับ ก็เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราได้หยุดทำงาน ร่างกายของเรานั้น ก็จะหยุดตามลงไปด้วยนั่นเองครับ มันก็เหมือนกับรถที่จอดเอาไว้เฉยๆ นานๆไป มันก็อาจจะสตาร์ทไม่ติดครับ สิบเอ็ด ใช้ชีวิตโดยรักษาความเป็นธรรมดาเอาไว้ ก็อย่าไปยึดติดกับยศถาบรรดาศักดิ์ แต่ให้ทำชีวิตของเราให้อยู่อย่างธรรมดา เรียบๆ ง่ายๆ ก็เพราะไม่ว่าจะยิ่งใหญ่มาจากไหน เมื่อเกษียณแล้วนั้น ทุกอย่างก็สูงสุดคืนสู่สามัญครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็น วี ไอ พี ตลอดไปหรอกครับ เพราะไม่ว่าอย่างไรก็จะต้องได้เป็น วี ไอ พี อยู่แล้ว และสุดท้ายในข้อที่สิบสอง ยึดถือคำว่าประโยชน์สุขเป็นเป้าหมายของชีวิต และไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์ ก็อย่าได้ไปทำ อย่าคิดที่จะทำ ก็ให้เราได้ทำแต่สิ่งที่มันมีประโยชน์ ผลสุดท้ายสิ่งที่เราได้รับก็จะมีแต่ความสุขครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ